สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ 31 มกราคม ปี 2565 ค่ะ ลักษณะอากาศของมื้อนี้นะคะ ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ลักษณะเช่นนี้นะคะสิเฮ็ดให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีอากาศเย็นแล้วก็มีหมอกในตอนเช้าค่ะ จากภาพถ่ายดาวเทียมนะคะก็จะเห็นได้ว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีเมฆเป็นบางส่วนค่ะ ค่ะเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นนะคะ ตรวจบ่พบกลุ่มฝนค่ะ ส่วนเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครนะคะ ประเทศไทยตรวจบ่พบกลุ่มฝน แต่ว่าสิพบกลุ่มฝนได้ที่ประเทศเวียดนามค่ะ สภาพอากาศ 24 ชั่วโมงมื้อนี้นะคะ มีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดสิอยู่ที่ 8-14 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดสิอยู่ที่ 30-34 องศาเซลเซียส แล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดสิอยู่ที่ 16-19 องศาเซลเซียสค่ะ มาเบิ่งอุณหภูมิรายจังหวัดค่ะ อุณหภูมิสูงสุดก็อยู่ที่ 34 องศาสิอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น หนองบัวลำภู แล้วก็มหาสารคาม ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดสิอยู่ที่ 16 องศา อยู่ที่จังหวัดเลย แล้วก็จังหวัดนครพนม แล้วก็อุดรธานีค่ะ ค่ะคาดหมายสภาพอากาศ 7 มื้อนะคะ ในวันที่ 31 มกราคม แล้วก็วันที่ 1 กุมภาพันธ์ก็อาจสิมีฝนตกได้ค่ะ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดก็ยังทรงๆตัวอยู่ แล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดก็ยังทรงตัวคือกันค่ะ แต่ว่าอาจสิลดลงในวันที่ 5 ถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ค่ะ ส่วนการสะสมของฝุ่น PM 2.5 อยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่ะ แล้วก็สิดีขึ้นในวันที่ 4 วันที่ 5 วันที่ 6 กุมภาพันธ์ค่ะ ค่ะข่าวพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน